สวัสดีครับ อยู่กับช่อง KiCHiBEN นะฮะ โอเค วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครที่ เป็นคนแรกที่แข่งขันแล้วก็ สามารถสังหารเทพเป็นคนแรกด้วยนะฮะชนะเทพเป็นคนแรกนั่นแหละ ในศึกสงครามแร็กนาร็อกนะฮะ ชายคนนั้นก็คือ โคชิโร่ ใช่ปะผมก็ลืมชื่อเหมือนกัน ตัวมันเก่าแล้วอะคนที่สามในการแข่งขันอะ ตบปลาแซลมอนได้นะครับ เนี่ยเห็นมีดที่อยู่ในมือเขาไหมนี่แหละครับ เอาไปแล่แซลมอนมาละ แซลมอนคีแอค โอเคโอเคโอเคไม่ขายละ ก็ น่าจะโคชิโร่นะฮะ โอเค มาเรื่องรีวิวตัวละครกันเลยดีกว่า ค่าวางอยู่ที่500ตีเป็น circle AOE ธาตุน้ำ นะฮะอ่ะแตก อ๋อแม่งเอ้ยมีสถานะเดี๋ยวให้ยิงก่อน ปวดหลังปวดหลัง แบบสู้นานแล้วปวดหลังนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปวดหลังไม่ใช่ปวดหลัง มันเก๊กท่านะฮะ เป็นการแบบโจมตีความเร็วนะฮะ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน damage ต้น 5,000ตี7วิระยะ40นะฮะ มาอัพเลยจะก็จะเปลี่ยนท่าปึ๊บปึ๊บ ขั้นต่อไป 30,000เปลี่ยนท่า damage เพิ่มขึ้น circle ใหญ่ขึ้นนะฮะ ธาตุน้ำเนี่ยไปลง raid พ่อเบจิต้าได้นะ โอเคสถานะเลือดไหล เอ้า ผมลืมไปหนึ่ง โอเคท่าแรก เป็นการทำอะไร ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเลยอะ มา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  ไม่ทำอะไรเลยอะ โอเค ตี ตีแล้ว หรือต้องปรับเอฟเฟกต์โอเค เอฟเฟกต์คืออะไร ไม่มี อัพอีก เปิ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นการวิ่ง วิ่ง วิ่งเฉยๆนี่แหละ วิ่ง วิ่งเฉยๆไม่อะไร วิ่ง แล้วก็ วิ่งแล้วก็ฟัน แล้วก็แตก เอฟเฟกต์โคตรเวอร์อะ เฮ้ย วิ่งเร็วขึ้น ช่างหัวมันเถอะ เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย เขาเรียกกัน เลือดน้อยไป สัก3 ล้านไปเลย โอเค เอาขั้นต่อไปกันเอาขั้นต่อไปอัพไปเลย อุ้ย ขั้นท้ายเกมละ อันหนึ่งปั้น แล้วก็ ค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็ วิ่งเหมือนเดิม แต่ว่า ไม่แต่วิ่งเหมือนเดิมนี่แหละ เอฟเฟกต์ยังไม่มีหาเลยเอฟเฟกต์เผามาก นี่ไง โอเค damage อัพตันอยู่ที่ 1,480,000 ตี7วิระยะ100ตีสถานะเลือดไหลไม่ตีแอร์และเป็นธาตุน้ำเอาไปลง raid พ่อเบต้าได้นะฮะ อุ้ยตึงนะ แล้วไหลกี่ฮิตอะตัวเนี้ย ก็น่าจะตามปกติ5ฮิตปะ ใช่ปะ5ฮิต8วิ หรือว่า5วิต่อ8ฮิตเออ5วิอะ อยู่ไหน5ฮิตต่อ8วิถูกแล้ว โอเคตี7วินะฮะตีเลยตีไปเลย ตีไป รอให้มันตายก่อนแล้วค่อยบัฟ แรงจัด แตก แตกสิแตก ตายโอเคเริ่ม มาการรับกันดีกว่า ให้อัพสองล่างนะฮะ ล่างต้นเกมแล้วก็ล่างท้ายเกม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงต้นเกม โอเคครับบัฟไปดีกว่า damage ของตัวละครนี้นั้นอยู่ที่ อันนี้เป็นล่างอัพตันก่อนแล้วกันนั่นอันอินนะฮะ damage 5,210,000ตี7วิระยะ120ระยะเหมือนโจลีเลยแล้วก็ขั้นต้นเกม damage อยู่ที่1,300,000ตี7วิระยะ72ถือว่าตึง ผมว่าตึง แต่สำหรับผมโจลีนตึงกว่าเยอะ เอฟเฟกต์ก็สวยกว่าด้วย สำหรับผมนะโจลีนตึงกว่า แล้วก็ขั้นต้นเกมเนี่ยใช้เงินประมาณ 40,000 บวกบวก ส่วนตัวนี้ก็เงินประมาณ2,640,000 นะฮะ ก็โอเค ไม่มีอะไรหรอกตัวเนี้ย ตอนแรกคิดว่ามันจะเก่งแล้วก็น่าจะเอฟเฟกต์สวยแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่มีนะฮะ เอฟเฟกต์แบบเป็นการวิ่งแล้วก็อย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรเลย ก็โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบุย